สายติดหวานติดคาเฟ่เราจะมีโรคโรคหนึ่งที่เราไม่รู้ตัวว่าเราจะเป็นไม่เกี่ยวกับวัยด้วยนะคือเป็นโรคที่เขาเรียกว่าไขมันพอกตับจริงๆโรคนี้มันเกิดขึ้นจากการที่เรากินอาหารที่มีพลังงานมากเกินกว่าที่ร่างกายต้องการเช่นน้ำตาลเช่นแป้งเป็นต้นสองสิ่งนี้เนี่ยพอเราทานเข้าไปปุ๊บมันไปสะสมที่ตับแปลงร่างเป็นไขมันตับมันอยู่ตรงนี้ค่ะซี่โครงด้านขวาของเราพอมันแปลงร่างเป็นไขมันปุ๊บเนี่ยทิ้งเวลานานไปมันอักเสบมันจะกลายเป็นเซลล์ที่ตายได้เมื่อเซลล์ตายมันกลายเป็นผังผืดพอเป็นสักระยะหนึ่งมันกลายเป็นตับแข็งนี่คือเกิดจากสายหวานสายคาเฟ่ทั้งหลายที่ไปคาเฟ่เป็นกิจวัตรแล้วเวลาคนที่เป็นเนี่ยไม่มีอาการอะไรเลยค่ะเราจะไม่มีอาการเราจะไม่รู้เลยเรารู้อีกทีหนึ่งตอนที่เราไปเจาะเลือดแล้วก็เห็นผลเลือดมาเอ้าไขมันเกาะตับไขมันเพิ่มมันเป็นอาการที่มันสะสมแล้วเป็นอาการที่เกิดจากพฤติกรรมวิธีแก้ที่เป็นกลไกธรรมชาติที่ดีที่สุดคนติดหวานคนติดโปรไบโอติกแต่ไม่ใช่ทุกสายพันธุ์ที่จะช่วยเรื่องนี้ได้นะอันนี้ต้องขอบอกไปก่อนทานโปรไบโอติกมันมีกลไกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาโปรไบโอติกมันอยู่ในร่างกายเนี่ยในทางเดินอาหารของเรามันมีช่องช่องหนึ่งที่มีไขมันโปรไบโอติกมันจะไปดักจับไขมันเสร็จแล้วมันขับออกอันนี้มันเป็นกลไกร่างกายอยู่แล้วโปรไบโอติกเนี่ยเขาต้องหาอาหารเลี้ยงตัวเองเวลาอยู่ในร่างกายของเราเขาก็เหมือนเราเวลากินอาหารหลักห้าหมู่ไขมันเป็นหนึ่งในอาหารหลักห้าหมู่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ดักจับไขมันเลี้ยงตัวเองให้เขาโตแบ่งตัวไปทำประโยชน์ให้กับร่างกายเสร็จแล้วสักวันหนึ่งเขาก็จะขับไขมันนั้นออกออกจากร่างกายนี่คือกลไกธรรมชาติที่แบบไม่ต้องไปทานยาลดความอ้วนไม่ต้องไปทำอะไรที่เกินเลยแค่ทานสิ่งที่มันอยู่ในร่างกายอยู่แล้วเข้ามาทีนี้มาดูว่าพิสูจน์ยังไงจากรูปนี้ค่ะสีชมพูเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อของตับหนูรูปแรกคือรูปเนื้อเยื่อตับของหนูที่ไม่ได้ทานไขมันรูปที่สองเป็นหนูที่ให้ทานไขมันนี่คือสภาพเนื้อเยื่อเขาจะเห็นว่ามันจะมีกลมๆสีขาวๆเป็นดวงๆเล็กๆใหญ่ๆเต็มไปหมดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ให้หนูสองตัวนี้ทานโปรไบโอติกแล้วก็โฟกัสมอนิเตอร์หนูที่ทานไขมันปรากฏว่าเราจะสังเกตเห็นอันที่สามเป็นหนูที่ทานโปรไบโอติกมันจะมีวงวงไขมันสีขาวลดลงไปเยอะมากนะคะอันนี้เป็นบทพิสูจน์ที่ทดสอบสำหรับสายพันธุ์นี้ Lactobacillus paracasei เอ็ม เอส เอ็ม ซี สามสิบเก้าขีดหนึ่ง ที่มีบททดสอบในเรื่องของการลดไขมันเกาะตับซึ่งทำให้ก่อให้เกิดโรคร้ายแรงต่างๆมากมายเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงแล้วก็โรคเรื้อรังแต่ไม่ติดต่อทั้งหลายทั้งปวง